ท่านนิรุตครับนิรุตสุทธินนท์ครับ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ครับการเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกผู้สังเกตทุกท่านครับผมนายนิรุตติสุทธินนท์สมาชิกวุฒิสภาลำดับที่0ู1ยกับขอบพระคุณท่านประธานที่ให้ผมร่วมอภิปราย แล้วก็ขอขอบคุณทางคณะตัวแทนของทางกสช,ชนะครับแล้วก็กบตทุกท่านด้วยนะครับท่าปนประธานครับจากที่ผมได้ดูในรูปเล่มรายงานทั้งสองเล่มแล้วเนี่ยท้อมทั้งฟังรายงานจากคณะกรรมการนะครับตัวแทนที่ได้เข้ามาชี้แจงผมเชื่อนะครับว่าหน่วยงานต่างๆ เหล่านี้นั้นได้พยายามทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากสออกสทอชอนั้นหน่วยงานเดียวไม่สามารถเลยครับที่จะทำงานได้เป็นเสร็จทุกอย่างด้วยทางกายภาพด้วยบริเบียบริบทที่เป็นอยู่นะครับยากครับนะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีข้อเสนอแนะในลำดับต่อไปผมต้องขอชื่นชมครับกับผลดำเนินการและการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานของกสทชและของคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกปตที่ได้แยกการติดตามประเมินผลของกสทชออกมาเป็นสามเสา น,นี่เขาเรียกว่าสามแท่งหนึ่เนี่ยคือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการกสชแท่งที่สองเนี่ยจะเป็นสำนักงานกสชแท่งที่สามเนี่ยก็จะเป็นเลขาธิการกสชเราจะเห็นนะครับว่าถึงการปฏิบัติงานในบริบทต่างๆเหล่านี้ที่จะดทำขึ้นมาเนี่ยมันจะครอบคลุม ทั้งในด้านกิจการการกระจายเสียงกิจการด้านโทรทัศน์ด้านกิจการโทรคมนาคมด้านการคุ้มครองผู้บริโภครวมไปถึงด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ทั้งนี้นั้นผมก็อยากจะกราบเรียนครับว่าอยากจะฝากท่านประธานไปยัง กสทชและกบตที่อยากจะมีข้อเสนอแนะในสองสามประเด็นดังนี้นะครับหนึ่งเนี่ยในเรื่องของการปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือเที่ยวเรียกว่าที่กังวลกันทุกวันนี้นะครับอย่างแก๊งคอร์เซนเตอร์ด้วยกลลวงต่างๆที่มิจฉาชีพมาในรูปแบบของออนไลน์ซึ่งจากรายงานผลการปฏิบัติงานในเล่มนี้เนี่ย และติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องผมก็ต้องขอชื่นชมนะครับของการทำงานของกสทชในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่เร่งปราบปรามสกัดกั้นพวกพิชชาชีพโดยบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความผิดทางเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดนะครับที่จังหวัดระนองที่บ้านผม การปรับปรามเครือข่ายแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับซึ่งเป็นแนวชายแดนที่ติดต่อระหว่างประเทศเมียนมาและก็ทางจังหวัดระนองซึ่งก็ต้องใช้นะครับการบูรณาการประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่ขยายผลการจับกุม่มโดยที่เราใช้เครื่องมือพิเศษที่เขาเรียกว่า s ุ s ตั้มแอนาลิเซอร์นะครับไปตรวจวิเคราะห์ หาแหล่งกระจายสัญญาณแหล่งติดตั้งกล่องบรรจุซิมเรี่ก็ที่เขาเรียกว่าซิมบล็อกนะครับซึ่งซิมพวกนี้มันจะเป็นซิมผีฮะที่พบการลักลอบแล้วก็ติดตั้งไปกับในสถานีวิทยุนะครับหรือวิทยุโทรคมนาคมเถื่อนนะครับที่กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วไปสนับสนุนแก๊งคอร์เซนเตอร์ข้ามไปยังเกาะสองเกาะสนหรือว่าเกาะคู่ครับ ซึ่งเกาะสนเนี่ยก็เป็นบ่อนคาสิโนเกาะคู่เนี่ยก็คือเป็นบ่อนคาสิโนในจังในพื้นที่ของพมา่าแต่ติดกับจังหวัดระนองนะครับซึ่งก็ทําให้หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาที่ควรแก้ไขเป็นวาระแห่งชาติครับท่านประธานประเด็นที่สองเนี่ยที่ผมติดตามข่าวเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะครับกสทชเนี่ยได้เปิดตัวแพลตฟอร์ม จะเรียกว่าทรัฟฟิฟองดูหรือชื่อภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าท่านพี่ฟองดูนะครับเพื่อใช้แจ้งปัญหาในด้านของกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมรวมถึงปัญหาของสายสัญญาณสื่อสารให้แก่ประชาชนก็อย่างนี้ครับแพลตฟอร์มนี้ดีนะฮะแต่ผมมีข้อเสนอแน่อย่างนี้ครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า กสทชเนี่ยทำงานหน่วยงานเดียวเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ประสบความสำเร็จด้วยบริบททางกายภาพเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะติดเรื่องข้อกำหนดทางด้านกฎหมายนะครับซึ่งเรายังไม่ได้แก้ให้เขาเอื้อประโยชน์ในการที่เขาเขาสามารถทำงานเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ในชนิดว่า one stop service ผมต้งอยากเรียนอย่างนี้ครับว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิตอลนะครับสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยผู้แทนของผู้ประกอบการทางด้านโทรคมนาคมซึ่งฝ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีอำนาจบังคับใช้กฎหมายนะครับที่จะสามารถปราบปรามแกงคอ,เซ,เ,อเซนเตอร์ได้ผมอยากให้สร้างศูนย์ปัะชาการที่เรียกว่า one stop service ครับท่านประธาน ซึ่งเป็นศูนย์สำหรับรับแจ้งผู้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาสามารถที่จะแจ้งหน่วยงานนี้นะครับซึ่งเป็นโทรสายด่วนซึ่งเป็นอำนาจของกสทชผมอยากให้กสทชเป็น,เป,นเป็นเป็นแม่งานนะครับเพื่อระงับยับยั้งการถ่ายโอนเงินของมิจฉาชีพ หรือการจับสัญญาณตำแหน่งที่ตั้งของมิจฉาชีพออนไลน์เหล่านี้เพื่อแก้ปัญหาใกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงท,ทีพอมาพูดมาถึงตรงจุดนี้นะครับอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยคือกสทชเนี่ยมีหลายท่านนะครับ อย่างที่เรียนกันทราบว่า70%นะยังไม่ทราบเลยว่ากสศชนี่ทำทำอะไรนะ,ะประชาชนหลายคนฟังแต่ก็ไม่ทราบะครับว่าจริงๆนี่คือหน้าที่บทบาทเนี่ยมีอำนาจเกี่ยวกับอะไรบ้างผมว่าถ้าเราจะตั้งเป็น one stop service แล้วเนี่ยเราน่าจะสร้างการรับรู้ใหม่ไปเลยดีไหมครับก็คือให้เปลี่ยนชื่อไปเลยฮะนะครับกสศชเนี่ยนะครับ ผลักดันให้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานดิจิตัลนะครับที่จะเป็นองค์กรกำกับขอเวลาอีกสักหนึ่งนาทีนะครับท่านดูแลเพื่อพัฒนากิจการสื่อสารและเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนผมว่าน่าจะน่าจะเข้าท่ากว่านะครับท่านท่านประธานประเด็นที่3เนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็นปัญหาภายในองค์กรคือ คือมาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ให้เห็นถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วในส่วนของกสทชนี่เป็นุองค์กรที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาภายในองค์กรเนี่ยมันย่อมมีผลกระทบของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยลำดับเหตุการณ์ในเล่มรายงานผลหน้า218ถึง221เนี่ย ellt. ที่ไม่สามารถแต่งตั้งเลขาธิการกรสทชเนี่ยว่างเว้นมา มากกว่า3ปีเนี่ยนะครับอันเกิดมาจากความไม่ลงรอยของกรรมการที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์และการแก้ปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมว่าตรงนี้ผมอยากจะฝากประเด็นนี้นะครับผ่านไปทางท่านประธานไปยังกะสทชและกะ,ะตเพื่อตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนด้วยกราบขอบพระคุณครับ